BKindStory
เกม ทายชื่อจังหวัดแบบสลับที่ตัวอักษร ข้อ 1 จังหวัดอะไรเอ่ย เฉลย ยะลา ข้อ 2 จังหวัดอะไรเอ่ย เฉลย กาญจนบุรี ข้อ 3 จังหวัดอะไรเอ่ย เฉลย ชุมพร ข้อ 4 จังหวัดอะไรเอ่ย เฉลย ตราด ข้อ 5 จังหวัดอะไรเอ่ย เฉลย เลย ข้อ 6 จังหวัดอะไรเอ่ย เฉลย มหาสารคาม ข้อ 7 จังหวัดอะไรเอ่ย เฉลย ปัตตานี ข้อ 8 จังหวัดอะไรเอ่ย เฉลย เชียงใหม่ ข้อ 9 จังหวัดอะไรเอ่ย เฉลย หนองคาย ข้อ 10 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ จังหวัดอะไรเอ่ย เฉลย ราชบุรี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง BKindStory ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ